จุดประกายความฝันให้ยิ่งใหญ่ ก้าวต่อไป ด้วยใจ ที่มุ่งมั่น ยื่นมือขวาประสานมือ ร่วมเดินสร้างฝันคงสักวัน ฝันนั้นกลายเป็นจริง หากมีลม หายใจ ใจต้องสู้ ให้มันรู้ ว่าเราก็ทำได้ อาจจะท้อ บางครั้ง ให้เราปรึกษาอัพไลน์ไม่มีใคร ข้างกายขอจงอย่าหวั่น จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เชื่อในสิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ หากมีลม หายใจ ใจต้องสู้ ให้มันรู้ ว่าเราก็ทำได้ อาจจะท้อบางครั้ง ให้เราปรึกษาอัพไลน์ไม่มีใคร ข้างกายขอจงอย่าหวั่น จงสร้างฝัน ของเรา ให้เป็นจริงเชื่อในสิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เชื่อในสิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อจงทุ่มเท กายใจ สู้ไปเพื่อชัยชนะ สิ่งที่ฝันจะได้มา ขอเพียงตั้งใจ
เอาหันนี่เอาหยังเอาบ่คันลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่ มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงเงาอาดลาดปาดทั่วปาดมาเป็นตาอ่อนซอนสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามง ละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้องไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลั่นนะพี่นวลในนินนาลั่นนะพี่นวลในนินนาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เท่าสิตายไปใบของผัวว่าเป็นหัวไก่ตีอาทิตย์นี้ตีดีๆนะลูกพ่ออันนี้ก็ว่าสอย เอาหันนี่เอาหยังเอาบ่ขันลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงเงาอาดลาดปาดทั่วปาดมาเป็นตาอ่อนซอนสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้องไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลั่นนะพี่นวลในนินนาลั่นนะพี่นวลในนินนาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยาก จะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไง
ขอบคุณผู้จัดส่งค่ะ มอบไมค์ให้อาจารย์ไพโรจน์เลยนะคะ
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียง
เรียนท่านประธานสรวิทย์ศรีรวิทย์สมบัติ รองประธานจงรักทุกขวันโน สวัสดีท่านผู้นำพี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติในห้องนี้ทุกท่านนะครับ ผมที่เปิ้ลไดมอนด์ไพโรจน์ โรจนประภาพันธ์ จากนครราชสีมาครับ แต่ว่าบ้านเกิดนั้น อยู่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาอยู่ที่นครราชสีมาก็หลายปีแล้วนะครับ สำหรับผมในวันนี้นะครับขอ ขอบพระคุณผู้เปิดโอกาสให้ผมได้รู้จักกับบริษัท SMC นั่นก็คือท่านประธานสรวิทย์ศรีรวิทย์สมบัติครับท่านครับ พี่น้องครับผมจะใช้เวลาในวันนี้สักเล็กน้อย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์กิตลาภวรรณประเก และผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับในวันนี้มีโอกาสได้มารู้จักกับพี่น้องชาวอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ประทับใจแต่ผมจะใช้เวลากับพี่น้องสักเล็กน้อยว่าทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้ ท่านจะมีแต่ได้กับได้ครับท่านจะมีแต่เรื่องราวที่มันเหลือเชื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อและมันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องปฏิเสธทุกคนจะต้อง เดินถอยหลังเพราะสิ่งที่เรามาได้มาเจอในบริษัท SMC นั้น ประมาณ30กว่าปี เรายอมรับครับว่าไม่เคยเจอมาก่อนพี่น้องครับเรื่องของผมมีสั้นๆดังนี้ครับหลังจากที่ผมได้รับสินค้าที่มีชื่อว่ากาแฟนาบีโกโก้มายาและชาสีมามีอยู่3รายการ จึงขนานนามว่า3ทหารเสือทุกคนเคยได้ยินคำว่าใบกระทาเกลือเกิดอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอที่ชื่ออำเภอขามทะเลสอนั่นก็คือเมื่อ100ล้านปีเคยเป็นทะเลมาก่อน จึงทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิเศษเป็นที่ทับถมสะสมแร่ธาตุกัน มานานมากจนทำให้เกิดพืชชนิดหนึ่งในขณะนั้น ชาวบ้านเอามาเก็บกินแล้วรู้สึกว่ามีสุขภาพดีก็ตั้งชื่อว่าชาป่าหรือใบกระทาเกลือหลังจากนั้นเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมาซึ่งเราเรียกว่ามทส.ได้ทำการวิจัยเพราะว่าในใบกระทาเกลือใบเดียวกันแต่มีสารสำคัญที่จะเข้าไปทำความสะอาดเลือดลดน้ำตาลลดไขมันทำความสะอาดเลือดจึงทำให้คนที่กินแล้วดีขึ้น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 อาการอะไรอะไรก็ดีขึ้นดีขึ้นจนเราเอาไปบอกเอาไปพูดเอาไปย้ำเราเอาไปพูดด้วยน้ำตานะครับ ก็ไม่มีใครเชื่อพี่น้องครับวันนี้ส่วนของผมเองเมื่อผมได้รับสามทหารเสือแล้วระบบการขับถ่ายที่มีปัญหามามันดีขึ้นภายใน8 ชั่วโมงผมก็ยอมรับประทับใจว่าเอ๊ะกาแฟเราก็รู้จักมาหลายสิบปีโกโก้ก็นานเหลือเกินชาก็รู้จักเขาดื่มมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเราไม่เห็นเขาจะพูดถึงเรื่องสรรพคุณเลยรู้แต่ว่าเขาดื่มชามีแค่นั้นผมส่งไปให้เพื่อนที่พัทยา10 วันนะครับทุกท่านอาจจะเคยได้ยินในรายการประชุมของเรานะครับคุณสุวลักษณ์โรสดวงตาข้างขวามองไม่เห็นเลยนะครับสาเหตุเกิดจากจอประสาทตาเสื่อมมองไม่เห็นเดินชนโต๊ะเดินชนเสาอยู่เป็นประจำแต่หลังจากที่ได้ดื่มสามทหารเสือคือทั้งกาแฟโกโก้และชาสีมา10 วัน เริ่มมองเห็นแสงนะพี่น้องและหลังจากนั้นดื่มต่อไปอีก20 วันครบ1 เดือนตามองเห็นชัดได้ดวงตาข้างขวามาใหม่ไม่ต้องใส่แว่นตาและขับรถกลางคืนได้พี่น้องครับ คิดว่าผมจะเชื่อง่ายๆเลยครับผมก็ไม่เชื่อครับหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้เจอคุณสุวรักษ์โรจน์ก็มาที่เทอร์มินอลโคราชแล้วก็ไป สถานที่ต่างๆท่านบอกว่า ท่านได้ดวงตาข้างขวามาทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มีใครตอบได้ไหมว่าทำไมกินแล้วดวงตาดีก็เนื่องจากในชาสีมา ซึ่งประกอบด้วยสารสำคัญลดการเกิดตะกอนในเส้นเลือดฝอยลดน้ำตาลลดไขมันจึงทำให้เลือด สามารถที่จะไป หล่อเลี้ยงเส้นเลือดที่อยู่ในจอประสาทตาพี่น้องครับ และทุกท่านครับรายละเอียดมีมากมายแต่ทุกคนที่รับประทานแล้วตาดีขึ้นตาดีขึ้นเนี่ยบางทีในเวลา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือความมหัศจรรย์ของชาสีมานะครับเคสที่2ครับคุณท่านทุกท่านครับทุกท่านเคยได้ยินมาหลายคนแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไปเจอกับตา คุณป้าสมนึกนาคพงศ์อายุ 83 ปีมีอาการหลังโค้งโก่งงอหรือหลังค่อมน้อมลงโค้งมา2 ปีครับ ดื่มชาสีมา2 แก้ว และดื่มโกโก้มายา1 แก้วภายในเวลา2 ชั่วโมงคุณป้ายืนตรงได้ครับพี่น้องครับนี่เป็นเรื่องที่เราไปเล่าเราไปคุยเราไปพูดเนี่ยมีแต่คนหัวเราะเยาะเย้ยยิ้มแย้มแล้วไม่มีใครเชื่อแต่ในความเป็นจริงการที่เรามีหลังโค้งโก่งงอนั้นนั่นหมายความว่ากระดูกเรื่องเสื่อมกล้ามเนื้อที่ห่อกล้ามเนื้อและเอ็นที่ห่อมัด กระดูกในคนสูงอายุนะครับมันคลายออกแล้วมันไม่แน่นแล้วครับก็ทำให้หลังค่อมลงแต่พอได้รับชาสีมาชาสีมาก็จะเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าเลือดที่คลั่งเลือดที่ไม่มีเดินทางเข้าไปไม่ถึงเส้นเลือดที่อุดตันกล้ามเนื้อที่มีเส้นเลือดบริเวณในข้างขามันก็จะทำให้เกิดการไม่ทำงานไม่ทำงานนี่คือเกิดการหลังค่อมเราถึงสังเกตนะครับคนอายุสูงแล้วก็จะมีหลังคอหลังโค้งงออันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นกันเยอะแยะ หลังจากนั้นนะครับ ผมมาเจอคุณป้าหอมไกลครับฟอกไต สัปดาห์ละ3 ครั้งนะครับสัปดาห์ละ3 ครั้งผมไปหาที่บ้านครับขออนุญาตนิดหนึ่งไปหาที่บ้านเนี่ยหันข้างให้ผมนะครับผมก็พยายามที่จะให้ดื่มชาสีมาให้ดื่มกาแฟ คือเราไปครั้งแรกนี่เราให้ดื่มก่อนคุณป้าหอมไกล ไม่ได้หันหน้ามามองผมเลยครับ หันข้างหันข้างมาแต่สามีก็บอกว่านี่แหละเขาเป็นฟอกไตมานานฟอกไตมานานมากการฟอกไต จะต้องฟอกประมาณ4 ชั่วโมงครั้งหนึ่ง4 ชั่วโมงโดยปกติก็จะ อาทิตย์ละ3 สัปดาห์ สาเหตุที่จะต้องฟอกไตนั่นก็คือเลือดเสียไตทำงานไม่ได้ไตเสียไตวายจึงจำเป็นต้องเอาเลือดออกไปฟอกข้างนอกแล้วก็ทำความสะอาดเลือดแล้วก็เอามาเอาใส่เข้ามาที่จริงมันก็คือการฟอกเลือดนั่นแหละแต่เราเรียกว่าฟอกไตหลังจากที่คุณป้าหอมไกลได้กินชาสีมา2 อาทิตย์นะครับ หมอลดจำนวนฟอกจาก3เหลือ2 ครั้งและคุณป้าหอมไกลบอกกับผมว่า หลังการไปฟอกไตแต่ละครั้งนั้น มันเหนื่อยแสนเหนื่อยเพลียแสนเพลียในขณะที่ ให้หมอฟอกไตนอนฟอกอยู่แต่พอดื่มชาสีมาแล้วไม่เหนื่อยไม่มีอาการเหนื่อยเลยผิวพรรณก็ดีขึ้นอาการต่างๆก็ดีขึ้นนี่คือประสบการณ์จริงของผมที่ผมอยากจะบอกทุกท่านในวันนี้ว่าสามทหารเสือโดยเฉพาะชาสีมานั้น จะทำความ แปลกประหลาดใจให้ทุกท่านว่าสุขภาพของท่านที่เคยเป็นมานานแสนนานมันช่วยได้จริงๆครับพี่น้องครับมันช่วยได้จริงๆอย่างน่าอัศจรรย์เวลาผมอาจจะมีไม่มากพอนะครับแต่อยากจะบอกทุกท่านว่าทุกท่านมาวันนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ดื่มได้ลองแล้วท่านก็จะเห็นว่า สินค้าของบริษัท SMC ที่มีคนเปรียบเทียบว่าเหมือนฟ้าประทานเหมือนโรงพยาบาลเคลื่อนที่เป็นสินค้าที่ พูดได้เดินได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งคำพูดเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ประหลาดใจมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับหลังจากที่ผมได้ส่ง สินค้าลงไปที่ให้เพื่อนพัทยาแล้วหลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณ2 เดือนนะครับ มี คนที่ติดต่อเข้ามาสมัครงานในองค์กรของผมประมาณ300คนครับพี่น้องครับประมาณ200-300 คนภายในเวลาเดือนกว่าๆทำให้ผมได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องครับการที่ ท่านประธานบอกว่า ผมจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังผมจะทำให้ ท่านมีรายได้วันละ 50,000 มันเป็นเรื่องที่ผมมองไม่เห็นและคิดไม่ถึงจริงๆแต่ในปัจจุบันนี้ผมอยู่บริษัท SMC 1 ปีกว่านะครับผมอยู่มา1 ปีกว่าผมได้มองเห็นสิ่งที่ผมมองหา เริ่มต้นด้วย2795แต่ผมได้กลับมาวันละ 5,000 ครับพี่น้อง วันละ 5,000 ผมมีทีมงานทั่วประเทศหลายพันคนอยากจะบอกทุกท่านว่าทุกวันที่5วันที่15และวันที่20ของ เดือนผมมีโบนัสเข้ามาไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียวครับพี่น้องครับ ไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียวผมจึงอยากจะบอกทุกท่านว่า นโยบายของบริษัท SMC คือข้อที่1ส่งเสริมให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพดีและข้อที่2สุขภาพดีแล้วเราต้องมีรายได้ดีมันควบคู่กันครับพี่น้องครับรายได้เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพเมื่อมีรายได้ดีอารมณ์ดีจิตใจดีมิตรภาพดีอัธยาศัยดีทุกอย่างก็ดีตามปัจจุบันเรามีสุขภาพดีแล้วรายได้ต้องดีด้วยจึงขอยืนยันกับพี่น้อง ในจังหวัดใกล้เคียงและโดยเฉพาะในอำเภอเชียงยืนนะครับวันละ 50,000 ทุกท่าน ทำได้อย่างแน่นอนนะครับหากท่านต้องการที่จะขอทราบรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับสุขภาพและรายได้ผมก็ยินดีที่จะยืนยันทุกท่านนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่า 2795 เป็นตัวเลขเด็ดที่จะสร้างความสำเร็จ ให้ทุกท่าน มีสุขภาพดีมีรายได้ดีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่าย เคยเจ็บปวดเคยเสียใจเคยผิดหวัง จากบริษัทอื่นๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าท่านมาเอาคืนได้ที่นี่ SMC บริษัทเดียวครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะขอเชิญท่านประธานนะคะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ